เรื่องต่อมา อันนี้เรื่องของ แหม สายตรงของคุณหมอเลยนะ เรื่องของสุขภาพปอดคนไทยนะครับ เห็นคุณหมอออกไปรายการหนึ่งบอกว่าตอนมาถึงเมืองไทยเนี่ย เริ่ม มีอาการเกี่ยวกับนะระบบทางเดินหายใจทันทีนะ มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ผมว่ามันก็ขนาดนั้นแหละครับ คือถ้าเราอยู่ประเทศไทยนาน ๆ เจอฝุ่นนาน ๆ มันชิน มันก็ไม่เป็นขนาดผมอะ
อืม
ผมคือมาจากที่ที่มันไม่มีฝุ่นเลยอะ
อ๋อ
อืม
อย่างเคยเคยเจอ
อืม
เอ คิว ไอ แบบ ศูนย์ ไหมอะ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีในประเทศไทยมันอยู่ตรงไหน
โอ้โห
ใช่ไหม มันไม่มี แล้วพอมันไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ย
คือ ครับ
ก็ ก็ลงมาปุ๊บ แล้วเปิดออกมา เอ่อ เอ คิว ไอ วันนั้นก็อาจจะ ห้าหกสิบ นิด ๆ หน่อย ๆ ซึ่งมันถือว่าน้อยสำหรับกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมครับ แต่มันเยอะสำหรับผมอะ
ครับอืม
ผมก็เลยแบบ เออ
อืม
มีอาการขึ้นมา ไม่ได้กระแดะอะไรนะ
นะครับ
มันเป็นแบบ
<laughs> เข้าใจ เข้าใจ คือที่น่าสงสัยคือสหรัฐอเมริกาอย่างที่รู้เป็นประเทศอุตสาหกรรมนะ ปรากฏว่าเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่อากาศเขาสะอาดมาก เดี๋ยวลองดูในสไลด์นะครับ นะฮะเดี๋ยวดูในสไลด์จะมีการเปรียบเทียบนะฮะ
อืม
ค่าฝุ่นของเขานะฮะ อ่า อันนี้ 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 นะ ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เนี่ย ก็คือยังสูงอยู่นะ หลาย หลายเมืองนะครับ แต่พอปี สองพันสิบหก ในยุคปัจจุบันเนี่ย โอ้โห นะฮะ ดูอากาศปลอดโปร่งขึ้นมาทีเดียวเลยนะฮะ คือต้องบอกว่าอเมริกานะเขามีกฎหมายตัวหนึ่งนะ คือเมื่อก่อนอากาศเขาก็ไม่ดีอย่างนี้หรอก เขามีกฎหมาย Clean Air Act นะครับ พรบอากาศสะอาดนะฮะ เนี่ยทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยนะฮะ คือก็อยากจะถามว่าในฐานะอาจารย์เนี่ยทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย กฎหมายตัวนี้มันเข้มแค่ไหนครับ แล้วมันมีผลต่อคุณภาพอากาศของบ้านเขาอย่างไรบ้างครับ
อืม มันก็เห็นชัด ๆ เนาะว่ามันทำงานได้ผลดีใน เอ คิว ไอ เราเห็นชัด ๆ ว่ามันแทบจะไม่เหลือเลย คือเรื่องนี้มันต้องเริ่มมาจากจนช่วงที่เขาปฏิวัติอุตสาหกรรมในประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ด สักอย่างเนี่ยนะครับ ตอนนั้นน่ะมันอากาศแย่เลย คือมันมีโรงงานต่าง ๆ เต็มไปหมด มันก็ฝุ่นควัน ในยุคนั้นเขาจะเรียกว่ายุค Smog นะครับ คือ Smoke บวก Fog ก็คือมีทั้งควันทั้งหมอกรวมกันเป็นก้อนเหลือง ๆ เงี้ย แล้วก็เจอว่าคนมันป่วยกันเยอะ มีฝนกรดนะครับ อาคารบ้านเรือนก็แย่ ก็เลยเริ่มออก Clean Air Act มาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มั้ง แล้วก็มีการแก้ไขมา
อืม
สองสาม ทีเนี่ย จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย คือไอ้ช่วงที่มันกำลังมีฝุ่นเยอะขนาดนั้นนะ เขาสั่งปิดเมืองไปเลยนะ
อืม
เออ
อืม
เขา เขาโหดขนาดว่า ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าบางคนจะบอกว่าธุรกิจไม่อยากให้ปิดเมืองมันเสียผลประโยชน์ แต่เขามองว่าถ้าคุณเปิดไว้แล้วคนมันป่วยขนาดเนี้ย มันเสียผลประโยชน์มากกว่า เพราะว่าโรงพยาบาลก็ต้องมานั่งรับคนพวกเนี้ยเข้ามารักษาด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด คือตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นเยอะนะ
อืม
แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งอะ หลังจากสูดดมเข้าไปทุกวันมันต้องมีโรคอะไรสักอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนมันป่วย แต่หมอเองก็ป่วยได้ ถ้าเกิดเจออย่างงี้ทุกวัน ก็แปลว่าทั้งคนดูแลและคนดูแลมันจะป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างงี้เราต้องหยุดตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ไม่งั้นเราจะยิ่งขาดทุนมากขึ้นในอนาคต เขาก็เลยจัดการปิดเมืองมันเสียเลยจนกว่ามันจะดี พอมันดีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มามีการประกาศแล้วว่าอุตสาหกรรมต่างๆที่มีในอเมริกาเนี่ยห้ามควันเกินอันนั้นอันนี้ รถผมก็ต้องตรวจ อ่า มันมี มีอะไรออกมาหรือเปล่า ถ้ามีไม่ผ่านมันก็ต่อ ต่อใบของรถไม่ได้ครับ
อืมตรวจที่รถแต่ละคันเลยนะฮะ
อืมเข้มหน่อย
อืม
ทุกปีเลยครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ แล้วต้องไปตรวจไม่ผ่านก็ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ผ่านก็ทำ ใช่ อย่างผมก็ต้องขับรถไปแล้วให้เขาตรวจ
อืมครับ
มันเรียกว่า emission test คือเขาจะดูด้วยว่ามีอะไรที่มันผิดปกติออกมาหรือเปล่า ถ้า ถ้ามี อ่า เราก็ต้องไปซ่อมก่อนแล้วเอามา เอาเช็กใหม่ เช็กได้แล้วค่อย ค่อยต่อทะเบียนได้ ถ้าไม่งั้นก็ต่อไม่ได้
อืมเข้มเข้มมากนะครับแล้วปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในไทย คุณหมอคิดว่าน่ากังวลแค่ไหนครับตอนนี้ปัจจุบัน
มากถึงมากที่สุด เพราะว่าข้อแรกมันเยอะ
อ๋อ ชัดเจน
ข้อที่ สอง
อืม
คนมันชิน
อ๋อ
ไอ้เนี่ยคือปัญหาเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คนชินกับ เอ คิว ไอ สูง ๆ แล้วเนี่ย มันจะไม่รู้ว่านี่คือปัญหา พอไม่รู้ว่านี่ปัญหา อืม เดี๋ยวมันก็จะเป็นโรคอะไรต่าง ๆ ตามมา ใช่ไหมครับ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็น แล้วเดี๋ยวเนี้ยได้ยินคำนี้บ่อย เอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวนี้คนเป็นมะเร็งกันเยอะ ทำไมคนนี้เดี๋ยวเป็น เอ่อ โรคหัวใจกันเยอะ อะไรเงี้ย ไม่มีใครโทษฝุ่นสักคนเลย ไปโทษอะไร วัคซีน <chuckles> ชัดเจนใช่ไหม
เออเออ
เออ คือฝุ่นมันอยู่ตรงหน้าเราอยู่ทุกวัน เราก็ดูดเข้าไปทุกวัน แล้วเราจะ เราจะบอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุ มันก็ไม่ใช่ แล้วจริง ๆ มัน พวกนี้มันมีวิจัยมาชัดเจนอยู่แล้วว่าวัคซีน ไอ้ตัวฝุ่นพวกเนี้ย เวลามันเข้าร่างกายของเรา มันเข้าไปตามหลอดเลือด แล้วไปได้ทุกที่ในร่างกาย มันไปตรงไหนก็เกิดปัญหาตรงนั้นน่ะครับ ดังนั้นตรงไหนมันมีปัญหา
ครับ
เช่น ไปที่สมองก็อาจจะมีอัลไซเมอร์ พาร์กินสันเข้ามาก็ได้ ไปที่หัวใจมันอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ไปที่ไตอาจจะมีปัญหาเรื่องไต มันไปตรงไหนก็มีปัญหาตรงนั้น แล้วทีนี้เราจะไม่โทษมันได้ไงในเมื่อข้อมูลงานวิจัยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันก่อปัญหา แล้วเราก็เจอมันอยู่ทุกวันจนเราชินนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าห่วง
อืม คือถ้าไม่แก้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นอีกหลายโรคเลยนะฮะคือกลายเป็นว่าการที่เราไม่ค่อยจามไม่ค่อยอะไรทั้งทั้งอากาศมันแย่เนี่ยเป็นยิ่งแย่กว่าเพราะเราไม่รู้ตัว นะครับอืมอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องฝากความหวังแล้วล่ะเพราะว่าอเมริกาเขามี
<chuckles> ใช่
Clean Air Act ของเราก็มีพรบอากาศสะอาดแต่ยังไม่ออกสักทีนะอ่าก็ต้องรอลุ้นว่าจะออกมาบังคับใช้เมื่อไหร่นะครับ เอออาจจะเป็นทางออกเดียว
อาจารย์ครับเวลาที่เราบอกว่าที่อาจารย์บอกว่าเราเราเราอยู่กับ เอ เค วาย สูงๆแล้วเราชินเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเราถึงชิน มันเสียมันพังไปแล้วหรือว่ามันเป็นยังไงครับ
คือมัน คือจริง ๆ อะ เอาในทางเดินหายใจแล้วกันง่ายสุด
ครับ
ปกติพวกฝุ่นควันพวกเนี้ยมันไปทำให้กระบวนการขับสิ่งสกปรกออกจากร่างกายมันเสีย เหมือนกับเวลาที่เราสูบบุหรี่เยอะ ๆ อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดา หรือเป็น ไอคอส หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเรียกว่าใช้อะไร ไอ้ของพวกนี้ที่เข้าไปในร่างกายอะ มันจะไปยับยั้งเซลล์ในทางเดินหายใจอันหนึ่ง เราจะมีกระบวนการที่เรียกว่า mucociliary clearance muco ก็คือเป็นพวกเมือกที่เราขับออกมาเพื่อจับสิ่งสกปรก แล้ว ciliary ก็คือขนเล็ก ๆ ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไอ้ขนพวกเนี้ยมันจะแปะอยู่กับเมือกที่มีพวกของแปลกประหลาดอยู่ในร่างกาย แล้วมันโบกพัดเอาออกมาทิ้ง แล้วเราก็จะไอมันออกมาหรือจามมันออกมา แต่ว่าไอ้พวกมลภาวะทั้งหลายแหล่เนี่ย มันจะไปหยุดยั้งกระบวนการนี้ ทำให้เราไม่ไอ ไม่จาม ไม่มีการขับสิ่งสกปรกออกไปเลย มันก็แปลว่า นั่นแหละครับ คุณก็ไม่มีอาการ แต่สิ่งสกปรกมันก็เข้าไปทุกวัน แล้วเอาออกไม่ได้ด้วย มันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นะ อันนี้คือเป็น เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเกิดกับความเคยชิน
อืม
แล้วก็พวกเส้นประสาทเหมือน เหมือนถ้าเรา อ่า เหมือนนักมวยอะเตะต้นกล้วยทุกวันจนกระทั่งขามันด้านแล้วไม่เจ็บใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปเตะต้นกล้วยวันเนี้ย อื้อฮือ ปวดแน่นอนเลยรับรองขาแตกเจ็บด้วยใช่ไหมครับ ไอ้ทางเดินหายใจเราก็เหมือนกันครับ
อืม
เจอไอ้ของพวกเนี้ยทุกวัน ๆ มันด้าน เส้นประสาทมันรู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็เข้ามาอีกแล้ว ไปจามไปไอมันก็มีค่าเท่ากันอะ ไม่ต้องไปไอ ไม่ต้องไปจาม จะวุ่นวายทำไม เดี๋ยวนอนไม่ได้ มันก็เลิก เลิกสนใจไปก็
อืม
ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายอีกครับ
อืมกลายเป็นว่าคน
ครับ
คนที่ยังจามอยู่นี่ดูเหมือนเป็นคนปกติมากกว่าคนที่ไม่จาม
<chuckles>
ยังโชคดีอยู่นะครับ อืม
<chuckles>
เอามันออกมาดีกว่าครับ
ครับ
เก็บไว้ข้างในก็ไม่ดี
อืม แต่ฟังอันนี้แล้วยิ่ง โอ้โฮ ที่ปล่อยไว้นานนี่ยิ่งปัญหายิ่งเยอะนะ ต้องรีบแก้เลยนะครับ
อืม
เออ ต้องรอดูว่า
ใช่ครับ
อ่า ต้องจะแก้กันอย่างไรนะ อยู่ในเมืองไทยนะครับ พรบอากาศสะอาดจะมาเมื่อไหร่นี่หลายคนก็ต้องรอลุ้นให้ออกมาเร็วที่สุดนะฮะ